ครับคู่นี้นะครับถือว่าเป็นคู่มวยที่เร้าใจเลยนะครับด่วนเก้าเก้านี่เคยเอาชนะน็อกมาครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มาต่อน้ำหนักให้สองปอนด์พร้อมกับเปิดโอกาสให้จากัวนั้นได้ขึ้นชกล้างตาอีกครั้งทางจากัวก็มุ่งมั่นเหลือเกินนะครับว่าไฟนี้นี่ จะล้างตาให้ได้แล้วก็มีอัดฉีดไม้แรกนะครับจากวุฒิชิปปิ้งมาก่อน ห้าหมื่น บาทแล้วครับเอาละครับคู่นี้จะมีนับมีน็อกให้เห็นหรือเปล่านะครับต้องติดตามครับ
โอ้ยกสองก็หมดแล้วครับด่วนยกสองก็หมดแล้วครับสมชื่อเลยครับเดินใกล้ๆเอาหมัดขวาย่อย่อมีก้นเตี้ยครับอยู่ไม่อยู่แล้วครับแบบนี้ครับกอดไว้ก่อนครับ
โอ้โหนี่ครับ ว่าเกมนี่มันเดือดตั้งแต่ยกแรกพอมาถึงยกสองครับ ด่วนก็อยู่ในทรงถนัดครับมาแต่ว่าดูครับจากัวนี่ครับโอ้โหทั้งแข้งทั้งเข่ามีศอกมาด้วยครับตอนนี้
โอ้โหเบียดแล้วนะครับโดนทำท่าวูบวาบเหมือนกันนะครับจากัวถือว่าเป็นมวยเจ้าถิ่นนะครับแต่วันนี้ด่วนเก้าเก้านี่มาเร็วมาแรงเหลือเกินนะครับโอ้โหเบียดเข้าไปศอกแตกแล้วนะครับโดนบวกเข้าไปนี่ก็มีเลือดให้เห็นเหมือนกันแต่ยังคงเดินเบียดตลอดโอ้ต่อยท้องต่อยหน้าดูจริงๆเลยครับ
โอ้โหตีหน้ายักษ์เลยด่วนตีหน้ายักษ์เลยครับแม่ หมัดต่อยทั้งหน้าทั้งลำตัวครับ โอ้โหยกสองก็กระพริบตาไม่ได้ซะแล้วครับเดินถีบเอาไว้ เตะซ้ายครับหมัดซ้ายหมัดขวาพยายามบล็อกเอาไว้ครับแข้งซ้ายจากัวครับเสียบติดเบรกไว้พี่บอล
ครับโอ้โหวันนี้มาหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชร่วมกับพี่ปุ้ย โอ้โห มากรรมการนับครับมาไหวไม่ไหวครับจากัวโอ้โหไม่ไหวครับ
โอ้โหเลยว่าหนักทุกลูกโดนทุกเม็ดนะครับคุณหมอจีรศักดิ์บุปผาชาตินะครับก็ขึ้นไปดูอาการของจากัวแล้วนะครับย้ำแค้นอีกครั้งแล้วก็หนังม้วนเดิมเลยครับ
ครับโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาแลกกันละครับแลกกันเพราะฉะนั้น เป็นเจ้าจากัวครับพลาดก่อนครับ โอ้โหนี่ครับมาโฉมหน้าผู้ชนะด่วนสจโต้งปลาจีนครับ นี่ครับ มาแต่ว่า กว่าจะเอาชนะได้ตัวเองก็มาโดนเปิดแผลไปเช่นกันครับเจ้าด่วนเก้าเก้า
ดูนะครับดูจังหวะเดินต่อยหมัดนี่มานี่มาเป็นพายุเลยนะครับทั้งท้องทั้งหน้าเบียดเข้าไปแล้วก็หมัดสุดท้ายนี่ฮุกซ้ายนะครับโอ้โหเต็มปลายคางครับต้านไม่ไหวนะครับ ดุจริงๆนะครับด่วนเก้าเก้า